แล้วก็ที่สำคัญ
ราชินีแดงมาแน่นอน
โอ้ ถ้าเป็น
ช่างทำหมวก
หนักจัดไปนะแล้วเราก็จะมีนะคะพี่ตุ๊กตานะคะเป็นเขาเรียกว่าตัวตลกกราวตัวตลกโบโต้
คราวเนี่ย
นะ
เรียนอย่างนี้ก่อนดีกว่า
จ้ะ
คนไทยส่วนใหญ่นะฮะก็จะติดเห็นคนที่มาบิดลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยมาปั่นจักรยานล้อเดียวแจกลูกโป่งเดินขายาวแต่งตัวเป็นตลกตลกเนี่ยจะเรียกโบโซ่โบโซ่จริงๆแล้ว สากลจริงเขาเรียก clown clown ที่แปลว่าตัวตลก แล้วตัวตลกก็จะมีชื่อแต่ละคน ไม่เหมือนกันอย่างเช่น clown ตัวเนี้ยชื่อโบโซ่ซึ่งโบโซ่เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเป็นคนแรกๆดีกว่า
ผู้บุกเบิกผู้บุกเบิก
เราก็เลยติดคำว่าโบโซ่โบโซ่กันมาจริงๆแล้วโบโซ่เนี่ยมันก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละแต่ clown เนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพัน เหมือนนักร้องนักร้องมีคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นก็เป็นนักร้องนักร้องนักร้องเหมือนกัน
เป็นเด็กในสังกัดเขาไหม
ขนาด MC ทุกวันนี้เดินไปซื้อโมเดสยังเรียกแฟบ
ไม่ใช่แล้วล่ะ อัน
ไปเดินไปหยิบลอรีเอะยังเรียกโมเดสอยู่เลย
นั้นคนละประเด็น
เดินไปซื้อแฟบหยิบอะไรนะโอโม่มาบอกซื้อแฟบหน่อยค่ะ ติดปาก
แฟบก็คือทุกยี่ห้อเราเรียกว่าแฟบ
มันคือผงซักฟอก
นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ มาเลยค่ะเร่กันเข้ามาเลยนะคะตอนนี้บัตรของเราเหลือน้อยเต็มทีไม่เชื่อมาดูเองกับตานะคะบัตรเหลือน้อยแล้วนะคะสำหรับบัตรคอนเสิร์ตนะคะเซ็นทรัลภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนลเคาท์ดาวน์2024 ไม่พูดมาเจ็บคอนะคะเพราะว่าบัตรของเราขายดีกันจริงๆนะคะ28 ธันวาคมนี้เราเริ่มคอนเสิร์ตวันแรกกันแล้วนะคะ5 วันเต็มๆ5 วันแบบ unlimited แบบ non-stop กันเลย
เหนื่อยเจ็บคอใช่ไหม
จ้ะ
ขายแค่2 ทุ่มแล้วเลิกแล้วเก็บร้านเลย
ได้เลยยัง
เรื่องจริง2 ทุ่มเก็บร้านเลยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเราเก็บเลย
สวัสดีนะคะคุณครูพึ่งกันด้วยนะคะเดี๋ยวครูพึ่งจะเหมาประมาณ5 ใบนะคะใครแจกเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ
ความสุขสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเต็มอิ่มแน่นอนครับ5 วันเต็มฮะ
เอาพูดจริงเอา200นี่แบบ คุณบอกไปสิค่ะโอ้โหศิลปินที่มานี่รวมกัน5 วันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกสโลว่าเอ่ยพาราดอกเอ่ยตวินสงกรานต์เอ่ยอ่ะคุณดูแล้วค่ะ
หลักล้านครับ
รวมกัน
ค่าจ้างศิลปินหลักล้านฮะ
โอ้โหคุณไม่ใช่นักร้องสามชา
เวทีแสงสีเสียงนี่ที่จ้างมาก็หลักล้านครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพูดแล้วหาว่าเราอวยเดี๋ยวนะทีมช็อปใช้นะคุณช้อปปิ้งที่หลาดจีเสร็จนะคุณขี่รถไปดูตรงลานกิจกรรมนะเซ็นทรัลฟอเรสต้านิดนึง
คุณจัดงาน20 ล้านฮะไม่ได้โม้นะฮะ ลองคูณกันเล่นๆครับเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาบิ๊กไอแลนด์เราจัดคูณกันเล่นคนเข้างานประมาณ 150,000 คน คูณบัตร100 บาทเข้าไปฮะ15 ล้านครับค่าบัตรที่เราเก็บได้กว่านะครับ
แล้วหลายคนบอกอุ้ยตอนสงกรานต์หนูก็ไปอ่ะผมก็ไปอ่ะพี่บัตร100 บาทเองทำไมรอบนี้200 บาทกันเลยทีเดียวเชียว
ศิลปินเราเบอร์ใหญ่กว่าเดิมครับ บอกได้เลยว่าค่าศิลปินนี่แพงขึ้น แล้วก็เต็มอิ่มจุใจเราเพิ่มความอลังการเพิ่ม texture หลาย ๆ อย่างจุดถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็น prop ต่าง ๆ นะครับ อิ่มจุใจมากตลอด 5 วันเต็มและโชว์พิเศษสุด free zone เรานี่ก็มีโชว์แล้วนะ เดินเข้าไปยังไม่ต้องผ่านประตูเนี่ย มีโชว์แล้วนะ
เรียกได้ว่าทุกจุดตั้งแต่ free zone กันเลย บอกพี่ขาแล้วแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูตัดสินใจก่อนได้ไหมล่ะตัดสินใจก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปซื้อหน้างานได้ไหมล่ะ
ได้ครับแต่บัตรเราเหลือน้อยแล้ว และผมก็ซื้อไว้เองด้วยไว้เก็งกำไรหน้าร้าน
อย่าไปบอกเขา
อาจจะขายจาก200เป็น300ก็ได้
พี่ขาพี่ขาแล้วสมมติว่าซื้อมาแล้ว200 บาทอ่ะแล้วแบบเนี่ยหนูยังเลือกไม่ถูกเลยอ่ะเข้าวันไหนดีอ่ะมันเข้าได้กี่วันนะคะ200 บาทอะค่ะ
ซื้อบัตรเป็นหนึ่งใบอยากจะเข้าวันไหนก็ได้เลยครับทั้ง5วันนะฮะอยากจะเข้าวันที่31ก็ได้
เลือก
อยากจะเข้าวันที่1ก็ได้ หรืออยากจะเข้าวันแรกวันที่28ก็ได้ครับ
พี่ขาพี่ขาคำถามเยอะเหลือเกินอีนี่คำถามเยอะเหลือเกินพี่ขาแล้วแบบ5 วันอะถ้าหนูต้องซื้อบัตรอะพันดูงานแบบเยอะเกินไปอะทำไงได้บ้างอะคะ
ตรงนี้ลดพิเศษเลยฮะ800 บาทเอาไปเลย
5 วัน800
วันนี้วันเดียวนะ แค่2 ทุ่มนี่นะ2 ทุ่มแล้วปิดเลยนะ
เดี๋ยว5 วัน
4